ธรรมชาติยามเช้าอากาศสดใสวันที่หลังฝนหยุด เช้านี้ดวงอาทิตย์ขึ้นส่องแสงขึ้นมา กระทบกับยอดข้าวยอดหญ้าสวยงามเขียวขจีณท้องทุ่งนาพุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง มองมาอีกด้านหนึ่งก็เป็น หมอกลงบนยอดเขา เป็นทิวขาวยาวตลอดแนว ดูสวยงามมาก เป็นธรรมชาติที่หาดูได้ในชนบท ทั่วไป หลังฝนตก ไปแล้วจะมีหมอกลงบนยอดเขา ดูแล้วสดสวยสดใส มองไปทางไหนก็ขาวโพลนไปทั่วยอดดอย ขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้ จงมีความสุขกายสุขใจ สุขสดชื่นสมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเทอญ ครับขอนำเสนอ คลิปธรรมชาติไว้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่านสาธุ